อุ้ยเหมือนมีช่องแชทมีคนบอกว่าเฟยมีอีกนะเกิดขึ้นในกองโจรอีกอันแต่เฟยน่าจะไม่อยู่แล้วก็น่าจะลืมที่เขามาเล่นไมค์แต่ไมค์ไม่ได้เปิดแต่ทุกคนในนั้นได้ยินเสียงพูดประมาณว่าสวัสดีแต่ฟังไม่ชัดฮะ
โอ้เดี๋ยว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 
อุ๊ย เฮ้ ย
ฮะจริงเหรอ
อะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห
อัน นี้ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเรื่อง
เฮ้ย
จริงผ่านจอจากแฟนคลับ
เฮ้ยอันนี้ไม่ธรรมดาจริง
อันนี้จริงเหรออันนี้ไม่รู้มาก่อน เฮ้ยแล้วเขาคือไม่ใช่เสียงเฟยใช่ไหมคะสวัสดีค่ะแต่เฟยไปเข้าห้องน้ำคือไม่ใช่เสียงเฟยเลยใช่ปะแต่รู้สึกว่าบ้านเจนหนึ่งเขาจะขี้เหงาเป็นทุนเดิมด้วยหรือเปล่านะเพราะว่าเวลาน้องๆมาไลฟ์เปิดมือเขาก็จะมาเคาะประตูเล่น
เฮ้ย บ้านเจนหนึ่งจริงๆมีหลายคนด้วยค่ะใช่ ก็จะมีแบบอยู่ข้างนอกสองคน
จริงเหรอ
ใช่ ใช่ ก็มันจะมีอ้าวเธอไม่รู้เหรอ
ผมชอบที่ผมแบบจริงเหรอ
จริงเหรอ
เขาก็คือคนที่ชอบเดินไปเดินมาคือคนคนนี้จะชอบอยู่ข้างบน
มีชั้นเป็นของตัวเองด้วยเหรอ
เหรอ เหรอ
หญิงแล้วก็มีคนหนึ่งเป็นคุณลุงใจดี
จริงเหรอมีผู้ชายในบ้านแล้วด้วยเหรอ มีผู้ชายในบ้านแล้วด้วยเหรอ
อยู่บ้านเดียวกันมะเนี่ย
มี
อะไรวะ
เธอไม่รู้เหรอเธอไม่รู้ได้ไง
ฉันรู้แค่ว่าแบบ พี่โทคนเดียวคนอื่นไม่รู้เท่าไหร่เลย
<chuckles> อืมเออ
ข้างนอก เป็นคุณลุงกับพี่ผู้หญิง
ใช
เออ่ เราคน ที่รักเคยได้ยินนะป่ะคนที่วิ่งไล่ตามเปโร่อะ
อ่ะได้ยินได้ยินได้ยิน
เว้ย
คนนั้นคนละคนกันใช่ไหมไม่เกี่ยวใช่ไหม
จริงเหรอ
อันนั้นคนละคนใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
มันตลกตรงที่ว่าแบบ
เป๊ะ
<laughs> คนที่อยู่มาในบ้านมาจะ3 ปีก็ไม่รู้นี่แหละเออ
ผม